จากกรณีไฟไหม้โรงงานหมิงตี้ ชื่อของ NovyDrone เริ่มถูกพูดถึงหลังมีบทบาทในการนำ Drone ติดตั้งกล้องอุปกรณ์ บินสำรวจหาจุดวาล์วปิดถังสารเคมี และทำให้การดับเพลิงได้สำเร็จนะคะ แม้แต่ท่านนายกลุงตู่ยังชื่นชม NovyDrone เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นจาก Start up ในการเป็น Drone ด้านการเกษตร และมาเป็น Drone กู้ภัยส่วน ซี อี โอ ของ NovyDrone คนหนึ่งนั้นก็คือ แม็ก กิตทัศน์ สาทรานนท์นะคะ นักแสดงและนายแบบโฆษณาคนรุ่นใหม่อายุน้อย ที่มีดีกรี Freshie Boy สองพันสิบสี่ นะคะ น้องแม็กจบสถาบันวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์ภาคสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ไฟโบ ก่อนหน้านั้นสมัยเด็กๆ น้องแม็กเรียนจบจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี สนใจเรื่องหุ่นยนต์มาก จึงเข้าร่วมชมรมและแข่งขันประกวดตามสนามต่างๆ จนได้รางวัลและชอบเครื่องบินบังคับ และเคยอยากเป็นนักบินกองทัพอากาศ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความคิดเริ่มเปลี่ยน ชอบทางด้านธุรกิจเทคโนโลยี คงเป็นเพราะคุณพ่อเป็นทหารที่มีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีคือพลเอกวิชิต สาธรานนท์นะคะ อดีตผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศกองทัพบกในยุคบุกเบิก ทำให้แม็กสนใจด้านนี้ด้วย แต่ที่สุดแม็กได้เลือกที่จะเป็นพลเรือน แต่ยังคงทำตามความฝัน ทั้งเครื่องบินบังคับและหุ่นยนต์ แล้วผันตัวเองเข้าสู่วงการสตาร์ทอัพในการใช้ Drone ช่วยเกษตรกร จึงตั้งบริษัท โนวี สองพันสิบแปด นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้งานช่วยงานเกษตรกรโดยเฉพาะการใช้อากาศยานไร้คนขับ Drone ถ่ายภาพมุมสูง ตรวจสอบพื้นที่และศัตรูพืช และการใช้ Drone พ่นปุ๋ยพ่นยา ช่วยให้เกษตรกรปลอดภัยจากการใกล้ชิดสารเคมี จึงก้าวสู่ Smart Farming และมีแผนที่จะสร้างหุ่นยนต์ที่ช่วยเหลือคนป่วยคนชรา ตอนนี้น้องแม็กเข้ารับการอบรมด้านการบินที่ฝูง หกศูนย์สี่ กองบิน หก กองทัพอากาศ หลังจากที่เรียนการบินเอกชนมาก่อน เพราะยังสนใจการบินเพื่อเสริมงาน Drone อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก Startup Thailand หมายเหตุคัดลอกมาจาก คำรณปราโมท ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งหล่อทั้งเก่ง โอ้ย อย่างนี้นะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ คนรุ่นใหม่